สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำน้ำพริกปลาทูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องคั่วพริกกับกระเทียมนะคะ แล้วก็ปิ้งปลาทูกันค่ะ เสร็จแล้วก็เอาปลาทูมาแกะนะคะ เอาก้างออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เอาพริกที่คั่วได้มาโขลกนะคะ มาตำให้ละเอียดเลยนะคะ ใส่กะปิ ใส่ผงชูรส เครื่องปรุง ตามที่เราชอบเลยนะคะ แล้วก็เอาปลาทูมาคลุกกับน้ำพริกนะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งน้ำมันนะคะ เจียวหอมให้หอม เสร็จแล้วก็เอาไปคั่วอีกทีนะคะ จะหอมมากเลยนะคะ น่ากินมากเลย ง่ายๆ นะคะ วิธีง่ายๆ ทุกคนลองทำดูนะคะ ตอนนี้ก็คั่วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กินได้แล้วค่ะ วิธีง่ายๆ เองนะคะทุกคน แล้วคลิปหน้าจะเอาอะไรมาฝาก ติดตามด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ